ทุกคนมีกวางอยู่ในสวนเด้อ วันนี้ มาทั้งแม่ทั้งลูกเลยเห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน อยู่ในอยู่สระ อยู่สระ อยู่สระน้ำทุกคน เห็นไหม กินหญ้าอยู่ เดินขึ้นมาแล้วทุกคน เห็นไหมทุกคน เราไปใกล้ไม่ได้นะคะ กลัวมันตื่นวิ่งหนี เราอยู่ในบ้านนะคะ ถ่ายให้ดูค่ะ เป็นสระน้ำนะคะ สระน้ำที่ออนเคยถ่ายลงคลิปบ่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ มากินหญ้าอยู่ในบ้าน ถ้าเราทำเสียงนิดเดียว มันตื่นแล้วก็จะวิ่งหนีเราไปเลยค่ะทุกคน แต่ก่อนนี้จะอยู่สวนด้านโน้นนะคะ มาเป็นฝูงออนก็จะได้ถ่ายไกลๆใกล้ๆไม่ไม่ได้ถ่ายใกล้ๆให้ดูนะคะ วันนี้มาอยู่ในสวนของเราเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ นี่ก็ใกล้สุดแล้วนะคะทุกคน มันจะค่ำแล้วจะพาลูกมันกลับไป ปกติมันตอนเช้าบางทีเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราจะเจอนะคะ แม่กับลูก นอนอยู่ แต่แม่แม่แม่ย่าเขาจะเจอนะออนไม่เจอเพราะว่าออนอยู่ บ้านข้างบนนะ เห็นไหมคะกำลังเดินหนี เดินหนีเดินขึ้นมาก็ไม่รู้ ธรรมชาตินะคะ บ้านนอน หญ้าเยอะกวางก็เลยเริ่มมา แต่ก่อนบ้านหลังนี้นะหญ้าเขาจะอยู่ เพราะมีคนอยู่กวางเขาก็จะไม่ค่อยมา ตรงนี้จะเห็นตั้งแต่ตอนเช้าตอนเที่ยงเที่ยงนี้ ก็จะไม่ค่อยมี เพราะว่า คนนะได้ยินเสียงคนเขาก็จะไม่มา ตอนนี้แม่ย่าไม่อยู่แล้วนะคะ เขาก็เลยมาค่ะ ออนจะอยู่แต่บ้านข้างบนนะคะ นานๆจะลงมาข้างล่าง จะได้เห็นนะคะ นี่อยู่สามสิบปีแล้วนะคะ เพิ่งจะได้เห็นมันมาอยู่ มาอยู่น่ะนี่ค่ะ มาอยู่สวนเราสวนบ้านเราเอง แต่ก่อนจะเห็นอยู่ในป่าเวลาเราไปเดิน หรือไม่ก็อยู่ข้างสวนของคนคนโน้นอยู่ด้านโน้นฝั่งนั้นโน้นนะคะ วันนี้มาอยู่ในสวนเราเอง <laughs> บังมาเลยค่ะคนเนาะบังขอบระเบียงหญ้า เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเริ่มจะวิ่งแล้วนะ ได้ยินเสียงอะไรก็เริ่มจะวิ่งแล้ว แม่กับลูกเขานะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ออนก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ค่ะทุกคน สวนออนไม่ได้ไปนะคะ หนาว บางไหนบางวันฝนไม่ตกก็หนาว พอหนาวแดดออก วันต่อมาว่าจะไปฝนก็ตกก็เลยไม่ได้ไปค่ะ หิมะเพิ่งลงครั้งเดียวนะคะ ปีนี้ หลังปีใหม่มาก็ไม่มีนะคะ หิมะ อยากไปดูใกล้ๆเนาะทุกคนเนาะ กวางป่า มันอาจจะนอนอยู่ในนี้ก็ได้ปีนี้ <laughs> วันนี้ไม่ใช่ปีนี้วันนี้ หรือมันอาจจะข้ามไป ฝั่งโน้น รั้วข้างโน้นนะทุกคน นานๆจะได้เห็นไกลๆก็ไม่ไกลนะไกลเติบอยู่ทุกคน ร้อยกว่าเมตรเยอะ เห็นแต่ก้นมัน ทุกคนที่แรกนึกว่าเป็นลูกกับแม่นะตอนมันนอนอยู่แต่ไม่ใช่นะอาจจะเป็น ผัวกับเมีย <laughs> สองตัวเนี่ย เห็นแต่หัวนะทุกคนตอนนี้ หัวแล้วก็ก้นมัน มันจะมาไหมหรือว่ามันจะกลับหรือมันจะข้ามรั้วไปด้านโน้น จอบนะคะ <laughs> จอบดู จอบดูสัตว์ต่างๆในบ้านเรานะ อืมมันมาให้เราเห็นเพราะว่าเราไม่ได้ทำร้ายเขา เขาก็มาให้เราเห็นนะทุกคน อาจจะเป็นตัวเมียทั้งสอง ตัวนะคะ ไม่มีเขา มาที่แม่กับลูกก็ได้ไม่รู้ <laughs> ตัวใหญ่แล้ว อยู่กอไผ่นั้นทุกคน อยู่ข้างกอไผ่สองตัวแล้วทีนี้ เตรียมจะวิ่ง ได้ยินเสียงอะไร เตรียมจะวิ่งแล้ว โอ้ มันซูนเข้าไปใกล้ๆไม่ได้นะคะทุกคน ซูนเข้าไปได้แค่นี้เอง วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งมาแล้วทุกคน วิ่งมาแล้ว มาใกล้แล้วทุกคนสองตัวนี้ จะไปไหนล่ะทีนี้ มาใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้กระโดดแล้วกระโดดไปแล้ว ตัวหนึ่งไปแล้วทุกคน ตัวที่สองกำลังจะข้ามไปอีก กำลังหาที่ออกอยู่ <laughs> ตัวหนึ่งออกไปแล้ว ยังไม่ข้ามยังไม่ข้าม ไม่กล้ากระโดด เพื่อนมันกระโดดไปตรงนี้อะ แต่ว่ามันยังไม่กล้ากระโดดกระโดดเลยทุกคน ไปแล้ว ไปแล้วทุกคนไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน ข้ามไปฝั่งนั้นแล้ว ไม่เห็นละ เอ่อปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะออนก็จะพยายามเอ่อทำคลิปลงให้ทุกคนได้ดูนะคะ <laughs> เพราะเอ่อตั้งแต่กลับมาจากเที่ยวเมืองไทยเอ่อคลิปก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะคะทุกคนอืมออนก็จะกลับมาทำกับข้าวอีก หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ติดตามกดไลค์ให้ออน Mala Lifestyle นะคะปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย